สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลอดช่องแตงไทยกันค่ะ ยายสั่งแตงไทยในอินเทอร์เน็ตค่ะ สั่งมาเสร็จลืมนึกไปว่าตัวเองไม่อยู่บ้านค่ะ ก็เลยทิ้งไว้ห้าวัน พอกลับมาก็เป็นจุดดำๆแบบนี้ค่ะ แต่เฉือนดูแล้วเขาก็ยังโอเคอยู่นะ ก็เลยจะทำเนี่ยด้านนี้ยังดีอยู่ค่ะ ก็เลยจะมาทำลอดช่องกินกันเนาะวันนี้ ลอดช่องที่เราจะทำก็จะเป็นลอดช่องบีทรูทนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำบีทรูทค่ะ ยายปั่นแล้วก็แช่แข็งไว้เนาะ สองถุงนี้ก็ร้อยยี่สิบกรัมค่ะ น้ำปูนหนึ่งลิตรค่ะ น้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ยายจะใช้ปูนหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ ผสมกันแล้วก็ทิ้งไว้ค้างคืนสักวันสองวันก็ได้ค่ะ ก็จะมีแป้งถั่วเขียวค่ะ แล้วก็แป้งมันอย่างละห้าสิบกรัม แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมค่ะ ในส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลมะพร้าวสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ กะทิแปดร้อยกรัมค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใบเตยค่ะ สองสามใบ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ใส่แป้งทั้งสามชนิดลงในหม้อเลยค่ะ แล้วก็คนผสมกันเนาะ ใส่น้ำบีทรูทลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำปูนลงไปค่ะ ช่วงนี้ยายก็จะเปิดเตาเลยค่ะ เอาไฟแรงเลยค่ะ กวนไฟแรงก่อนสิบนาทีเนาะ ปฏิกิริยาของน้ำบีทรูทสีแดงพอมาเจอน้ำปูนใสเขาก็เลยออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ค่ะ ช่วงที่น้ำยังเหลวอยู่ยายก็จะใช้ตะกร้อมือคนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพอเขาหนืดมาหน่อยเดี๋ยว จะเปลี่ยนเป็นไม้คนแทนค่ะ น้ำบีทรูทของเราเป็นสีเหลืองออกส้มค่ะ เขาไม่ เขาไม่แดงเนาะ ตอนนี้ลอดช่องของเราก็เริ่มหนืดแล้วค่ะ ยายก็ลดไฟลงเป็นไฟ ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เราจะกวนไฟแรงไปสิบนาทีเนาะ แล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นไฟกลางค่อนอ่อนสักครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีของบีทรูทที่เราต้มมาแล้วนะคะ ยายต้มก่อนแล้วค่อยเอาไปปั่นเนาะ ถ้าเป็นบีทรูทสดสีเขาก็จะแดงแจ๊ดกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็จะมนๆนิดนึง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ เราก็จะปิดเตาค่ะ แล้วก็นำไปกดเนาะ วันนี้เราจะใช้ที่กดมันฝรั่งตัวนี้กดค่ะ รูเขาก็จะเล็กกว่าที่กดลอดช่องหน่อยนึงนะคะ นี่รูเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ จะใช้ตัวนี้กดค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำใส่น้ำแข็งไว้ในกะละมังเลยค่ะ น้ำนี้ต้องเย็นจัดเนาะ ตักแป้งใส่เลยค่ะ แล้วก็กดทีละหน่อย กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวลอดช่องกันค่ะ นี่ค่ะ สีเขาจะไม่แดงแป๊ดนะคะ เขาจะออกเป็น สีอะไรอ่ะ แดงๆ ส้มๆ เหลืองๆ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ สีอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกค่ะ เดี๋ยวยายจะตักใส่กล่องไว้เลยค่ะ แล้วเรามาทำน้ำกันต่อเนาะ ต่อไปเรามาทำน้ำกะทิกันต่อค่ะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะทิ เกลือค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟแค่พอให้น้ำตาลละลายก็พอค่ะ ไม่ต้องให้เดือดเนาะ น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟได้ค่ะ หอมใบเตยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กรองใบเตยออกค่ะ ตักใบเตยออกเลยจ้า จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ตัวลอดช่องสวยมากเลยค่ะ เพียงแต่สีเขาไม่ให้เนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แดงแจ๊ดนะคะ ก็ใช้บีทรูทสดค่ะ ใช้บีทรูทสดปั่นเอาเลยเนาะ แต่ของยายนี่คือเราต้มมาแล้ว แล้วก็แช่แข็งไว้แล้วค่ะ สีเขาก็เลย มนๆแบบนี้ค่ะ ก็จะใส่ลอดช่องครึ่งหนึ่ง แตงไทยครึ่งหนึ่งค่ะ น้ำกะทิหอมๆเลยจ้า นี่ค่ะ แซ่บๆจ้า มาค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ